ซ้ายอีกนิดนึง
ซ้ายจ้า
ขวาอีกหน่อยนึง
อ่ะขวาอีกหน่อยนึง
ล่างอีกนิดนึง อุ้ย
ล่างอีกนิดนึง
บนอีกหน่อยนึง
บนอีกหน่อยเอ้ย โอ้เหมียวขอร้องได้ไหมเบาๆหน่อยได้ไหมเหมียวเจนเนี่ยกำลังรีบทำงานให้เหมียวอยู่นะจ๊ะ
เจนนั่นแหละเบาๆหน่อยได้ไหม เมื่อไหร่พี่ห้าจะงับถูกสักทีก็ไม่รู้ ว้ายนี่มันนิ้วเหมียวเว้ย
โอ้ย โอ้ยเหมียวโอ้โหเหมียวรู้ไหมจ๊ะว่าวันเนี้ยเหมียวอะสวยมากเลยอะ
จริงเหรอ
จริงสิจ๊ะ
โกหก
โอ้ยโอ้ย
ปิดตาอยู่อะจะดูได้ยังไง
โอ้
<laughs>
เจนหัวเราะอะไรอะงานเสร็จหรือยัง ถ้างานไม่เสร็จแล้วก็เจนอะเสร็จแน่
อุ้ย พอขู่ปั๊บก็เสร็จปุ๊บเลยจ้ะปาฏิหาริย์มากอ่ะนี่เรียบร้อยแล้ว
งั้นไม่ต้องเช็คแล้วนะ
ไม่โหมันจะหายห่วง
อุ้ยพี่ห้าถ้าอย่างนั้นเราไปกันดีกว่านะแล้วถ้าพี่ห้าเสร็จงานเมื่อไหร่แล้วก็พาเหมียวไปทำแทงด้วยนะ แทงน้ำที่บ้านน่ะมันรั่ว
โอ้
ไปเลยดีกว่าเนาะ
ไปหลบสิ
เร็วๆ
เหนียวว่ะพี่
ไปแล้วนะเจนติว
โอ้ย พี่ว่า
เหมียว
ไปทำแทงด้วยนะ
ไปเลยรีบไปทำแท้งเลยนะว้าย โอ้ thank you เลยเหมียว ไปถึง เอ้าคุณแป้งมาทำไมครับอุ้ย
ก็นี่เป็นบ้านฉัน
อุ้ย ไม่ใช่บ้านฉันหรอกครับบ้านเราต่างหาก
จะบ้านใครก็ไม่รู้แต่ที่แน่ๆบ้านเหมียวกำลังจะแตก
แต่ก็ปูนปยาสิครับ
พี่ห้ากำลังจะเลิกกับเหมียว
เอ๊ะ หา คุณแป้งครับได้ข่าวมาจากไหนครับ ว่าพี่ฮาด กับเหมียวเขาจะเลิกกันนะครับ
ยังจะมาตีหน้าซื่ออีกเหรอ
อุ้ยผมไม่ได้ตีหน้าซื่อครับผมตีหน้าหล่อ
ทำบ้านคนอื่นเขาแตกแล้วยังทำเป็นเล่นอีกเหรอ
อุ้ยผมไม่ได้ทำเล่นครับ
ก็นายจะกลับไปคืนดีกับเหมียวอ่ะ
เฮ้ย ผมเหรอครับจะกลับคืนดีกับเหมียว
ใช่ ฉันรู้แล้วนะ ฉันได้ยินในแมนพูดที่ร้านเฮียหมูว่าพี่ห้าจะเลิกกับเหมียวเพราะว่านายอ่ะเป็นชู้กับเหมียว
ชู้ ไอ้แมน
คือว่า มันอาจจะไม่ใช่ชู้ก็ได้ คืออาจจะเบากว่านั้นน่ะ คืออาจจะแค่คบกันอยู่เฉยๆก็ได้ เฮ้ยหรือเราได้ยินผิดนะนายเจนนายเจน
เฮ้ยไปแล้ว นี่สิโทรฟรีไม่มีชาร์จ